สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 9 และก็ ศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JK18 ช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำเช่นเคยนะครับ @PK24 เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีๆที่ผมอยากแนะนำ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับผมพร้อมที่ให้คำแนะนำ และแฟนคลับที่อยากเป็นพี่น้องร่วมใจคากลุ่มไลน์นะครับครอบครัว @PK24 นะครับพี่น้องร่วมใจคาอยู่ 2,000 กว่าท่าน ที่แห่งนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมีฟอร์มการชก มีน้ำหนักมีราคาเรทและก็มีราคาสดๆจากขอบเวที ส่งให้ฟรีนะครับ บันทึกเบอร์โทรผมนะครับ 093 005 0480 ก็จะขึ้นไลน์ ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์จะเข้า กลุ่มไลน์เป็นพี่น้องร่วมครอบครัว SPK24 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ผ่านมายังไปได้สวยยังพาพี่น้อง นำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียได้เสมอมา อยากรู้ว่าผมพูดจริงหรือไม่ลองมาเป็นพี่น้องร่วมชายคากันดูนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับ ช่องแรกนั้นเป็นเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับ ดูเอ็นผู้กององค์ต่อมอพบกับทางด้านก้องนภา BCK ยิม คู่นี้ใกล้เคียงนะครับกระดูกคือทางด้านก้องนภา ส่วนดูเอ็นนี่ฟอร์มสดนะครับเป็นมวยที่น่าติดตาม เรทเปิดมาใกล้เคียงนะครับแต่ผมมองว่าก้องนภาดีกว่า ต้นๆเข้าไปก่อนนะครับราคาเรทเปิดมาแค่54เข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบางทุนเอานะครับชอบไปที่ก้องนภา BCK ยิมนะครับ คู่ที่2เพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเสือคาบดาบแดงพนมดงรัก เพชรเชียงยืนวันนี้ต่อ2ปอนด์โอ้โหต่อ2ปอนด์มันก็ยังเป็นมวยที่ไร้ ผิดประเภทนะครับ มันไม่ใช่คู่ชกกันนะครับวันนี้ ต่อ2ปอนด์หรือต่อ2กิโลก็ไม่มีผล เพชรเชียงยืนซ้อมทีมงานผู้จัดเก๋าเกมหนักแรงวันนี้ดีกว่าครบวงจรลุ้นได้ถึงนับน็อกนะครับคู่แรกก็มีโอกาสนับน็อกสูงนะครับถึง 80-90% ระหว่างเจ้าดูเอ็นกับก้องนภาส่วนคู่ที่2เพชรเชียงยืนกับเสือคาบดาบ ผมมองว่าเสือคาบดาบต้านไม่ไหว มีโอกาสแพ้นับแพ้น็อกได้เลย เป็นทีเด็ดในรายการวันนี้นะครับเพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ คู่ที่3ศักดิ์ศรีหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมพบกับท่านประจันบาน ทางด้านศักดิ์ศรีนี่เก๋าเกมหนักแรงแต่ว่าหยุดไปนานนิดหนึ่งส่วนประจันบานนี่ก็โอ้โหหนักแรงทุกลูกเช่นเดียวกัน เรทเปิดมาทางด้านศักดิ์ศรีเป็นต่อ19น่าลงทุนรองครับ ประจันบานฝีมือใกล้เคียงกันหนักแรงไม่เป็นรองและชกสม่ำเสมอกว่า วันนี้น่าลงทุนรองครับชอบไปที่ประจันบานสจวิชิต8ริ้ว คู่เอกของรายการวันนี้นะครับชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมพบกับทางด้านเพชรแปดริ้วสุจิบะหมี่เกี๊ยว วันนี้ชาละวันนี่เสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าความแกร่งหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีส่วนเพชรแปดริ้วนี่เตะขาต่อยหมัดแรง รุนแรงทุกลูก ผมก็ยังมองว่าชาละวันเนี่ยหลากหลายกว่า จิตใจมั่นคงกว่าเหลี่ยมดีวันนี้จะชนะนะครับจะชนะเพชรแปดริ้ว สรุปมวยรักมวยชอบช่วงนี้คู่แรกชอบไปที่ก้องนภา BCK ยิม คู่ที่สอง ผิดชั้นผิดประเภทครับที่เด็ดไปที่เพชรเชียงยืนจิตเมืองนนท์ คู่ที่สามรองไปที่ประจันบานสจวิชิตแปดริ้วและคู่เอกของรายการวันนี้ชอบไปที่ชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ สองคู่มีโอกาสนับน็อกก็คือคู่ ดูเอ็นกับก้องนภามีโอกาสนับน็อก 80-90% และอีกคู่นะครับเพชรเชียงยืนวันนี้ผมมองว่าจะชนะมีนับมีน็อก ค่อนข้างแน่นะครับเพชรเชียงยืนจะชนะนับน็อกเสือคาบดาบนะครับ ต่อไปมาดูศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับกฤษดาแดงรถดีพบกับซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยคู่นี้ก็ใกล้เคียงกัน ลงทุนรองไปที่ซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยนะครับ คู่ที่สองธงชัยนุ่มศรีมุมเมืองกับเพชรอุบลสบังครุเรตเปิดมาใครต่อรองนะครับคู่นี้ผมชอบไปที่ธงชัยนุ่มศรีมุมเมืองมั่นคงกว่า น่าจะเบียดเอาชนะท้ายๆนะครับ คู่ที่สามยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วโอ้โห รถสวยจ่าเจตสายพลิ้วหรือสายแจกก็ดูอีกทีนะครับอันนี้เจอกับทางด้านสิริมงคล MC77 ผมก็ยังชอบไปที่ความหนักแรงความเก๋าเกมฝีมือของยอดเสกสรร วันนี้น่าจะกู้ชื่อของค่ายได้สำเร็จนะครับผมให้เป็นที่เด็ดในรายการนะครับเรทเปิดมาไม่ห่างแต่ผมก็ยังชอบไปที่ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพลิ้ว วันนี้น่าจะมากู้ชื่อได้ คู่ที่ 4นะครับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เจอขุนสยามคู่นี้เพชรมาลัยเนี่ยเขาเกมหนักแรงขุนสยามเนี่ยเขาในแข็งแกร่ง ขวางหน้าดันแทงสูงยาวแต่ว่ากระดูกเป็นรองเข้าไปที่เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์วันนี้ดีกว่า และคู่เอกของรายการวันนี้ปานเพชรอปิติศักดิ์พบกับชาติยุติสจทงปราจีน ปานเพชรหนักแรงเขาเกมชาติยุติเนี่ยหนักแรงเหมือนกันศอกคมกริบ ผมให้อยากให้ลงทุนรองไปที่ปานเพชรอปิติศักดิ์วันนี้ น่ารองครับกระดูกดีเขาเกมน่าจะเบียดผ่านท้ายๆสำหรับมวยนับน็อกรายการนี้นะครับผมชอบไปที่คู่ธงชัยกับเพชรอุบลคู่นี้หนักแรงทั้งคู่ใครพลาดเป็นหล่นและมีโอกาสนับน็อก 90% เลยนะครับ ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ